มาพบกับช่อง It's Me Happy Bee เด้อจ้ะมื้อนี้สิมาตำส้มบักหุ่งตำซีฟู้ดจ้ะมื้อนี้ก็สิมี หอยนางรมมีกุ้ง แล้วก็สิมีปลาหมึกค่ะ มีใส่ถั่วแล้วก็ เส้นบักหุ่งแล้วก็มะนาว เครื่องเคียง เขือเทศบักพริกกระเทียมจ้ะเอาเลยเด้อ ใส่กระเทียมก่อนเลยเด้อ โอ้จะอยากขับรถสากค่อยเด้อ ใส่พริกแห้งจ้ะ ตามใจชอบเด้อจ้ะพริกอะ ทับพี่ทับพี่ พริกสดจ้ะมันหลายหลายข้างนอกก็เลย
แมงวันกับพ่อแมงวันเว้ย
แมวพ่อแมว แมวไม่กินตำบักหุ่งเป็นบ่ฮะก็ห่วง มื้อนี้กินตำซีฟู้ดเสร็จแล้วสิพาไปเบิ่ง พลุอยู่ Pattaya กลางเด้อจ้ามื้อนี้มื้อที่สอง งานพลุ Pattaya ใส่หลาย ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หลายแซ่บ ตามใจชอบเด้ออันนี้ผงนัวจ้ะ เมื่อกี้น้ำตาลปี๊บจ้ะ
บ่แม่นเขาว่าใส่หลาย ใส่
น้ำมะขามด้วย
พอดี ใส่หลายเลี่ยนบ่ใส่บ่แซ่บบ่เป็น <laughs> ผงชูรส
น้ำมะขามข้นโพดบ่ ปลาร้า น้ำมะขาม ใส่แล้วน้ำปลาร้านะจ๊ะใส่ทับพี่ น้ำป่าลืมข้าวน้ำปลาร้าเฮา ไปเลย
ได้บ่น้ำปลาร้านะ
พร้อมอย่างคำ
ตู้เย็นบ่ มีตู้เย็นบ่
ให้ตู้กับข้าว
ตู้กับข้าว
เขือเทศใส่ไปโรด
หนาว เดี๋ยวก่อนหนีบอยู่ๆกัน
ตู้กับข้าวปลาไหลตู้กับข้าวบ่ใส่มันขมบางอย่างมัน
อีกตู้นึง บ่สุกบ่
บ่สุกมันขม ในตู้เย็นชั้นล่าง โอ้ยนัวแล้วซ้ำนี่มันก็นัว เออเออเออ เออเออ ตายว่าลืมตำบักทั่ว
เร็ว
ลืมตำ
เดี๋ยวละไปรถ เร็วๆให้ไวล้มอย่าลุกการมา
มื้อนี้บ่ใครพร้อมปานใดตื่นกล้อง แมวกับพ่อแม่
เขาก็เว้าให้มันเป็นตาแซ่บเว้าชัดๆคือยาย
โอ้ยมือใหม่เนาะ จะให้ซัดแค่ไหน
เขย่านะ ไปใส่เลย
มือใหม่มือใหม่ค่อยๆค่อยๆ พอแล้ว
เออพอก่อน
อันปลาร้าพี่หม่ำเด้อ
เป็นตาแซ่บแห้ง
เออซีบหนา โอ้ยพี่ขิงว่าเบิ่งน้ำเป็นตาแสบค่ะ ส่วนซ้อนซิม โอ้ยใส่สมหน่อยหนึ่งโอเคเลยเอ้ยน้ำปลา
ปลาหน่อยหนึ่งเตะ
แซ่บแซ่บแซ่บน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
สมอีกหน่อยหนึ่งเตะมันสมพอแล้ว
บ่สมอีกหน่อยหนึ่ง
ปลาปักเงา
โอ้น้ำปลาแซ่บคือพี่ขิงว่า
แซ่บกัน
ถั่วยำยำเอาเด้อจ้ามื้อนี้ลืม <laughs> ลืมตาม <laughs> แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
บาทนี่
ว้ายเป็นตาแซ่บอีหลี น้ำแม่ ซิมน้ำกันเนี่ย โอ้ โอ้โอ้
บ่เป็นบ่แซ่บเป็นตาหายออก
วางสอน ใส่โหลดบักทั่วเริ่มต่ำ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ไปเบิดเลย ถ้ามันสีอันนี้เด้อ ลงเบิดเลย แกะขนมจีน
เพราะว่าน้ำบักขามเฮาอัน ใส่น้ำบักขามจักหน่อยก่อน
เปรี้ยวเลยคือว่า
น้ำมันหน่อย ผักฉันเหี่ยว ว่า นี่ตำบักหุ่งมันนี่แซ่บแซ่บ ว้า น้ำลายแตก น้ำลายแตก
เออแกะแล้ว
ก็สิฟ้าวว่าแม่นฟ้าวหยังเด้พี่น้องฟ้าวนำงานผู้เพิ่นคือกันนี่ก็ได้ลืมเตรียมนั่นเตรียมนี่อยู่ มื้อนี้งานปลูกมือที่สองดอกไม้คือสีงามค่ะ เมื่อคืนยังงามเลยแต่ว่าท่านลงคลิปเลย ใส่ตามซอบด้วยจ้ะ
พอแล้วเด้อบัดนี้ คนเอา บ่ต้องตำเลยเส้นมันสิมุน
ใส่ เส้นมันติดกัน
พอละ
ติดมือความไม่เส้น เส้นติดมือ มาตำจังใด
เอาคนเอาแม่มันเสียน
เส้นติดกัน
นี่ เอาบัดนี้อันนี้ลงบัดนี้
วาย มาบัด ปลาหมึก หมูเต็มโคกเลย
กินข้าวกันแซ่บ
พอดีเลยครบ
ของแซ่บของนัวเด้อพี่น้องแมวเอ้ยคือส้มตำบ้านเฮานี่ล่ะ
ใส่ลงเบิดโลดนี่ หอยนางรม
นี่หอยนางรมด้วยจ้ะหอยนางรมลวก
หอยนางรมลวกจ้ะ ทุกอย่างลวกเลย คนเอา อันนั้นราดหนาเอา
โกยล่างๆขึ้นเลย้
โอ หลายคักโพด กินจะคน น้ำน้อย
บ่น้อยดอกเดี๋ยวน้ำก็ออกเลย พอแล้วมั้ย
ละ ก็ทั้งจาน ผัก
เลย เอานี่ออก
โอ้โคกหนัก
กดออกให้เบิดแน่เปื่อย
เอ้ยโคกหนักเอาไว้นั่นละ
พอดีบ่
โคกหนัก <laughs> มันสิควมใส่กัน ผักเกษตรห้ย ปาดตาม ได้แตกแล้วว่าสั่งกล่อง <laughs> เอาละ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  โอ้มาเจอพี่น้องไปตัดแสบเจ้
จับกุ้งขึ้นมา
แตงแตง <laughs> มาดิ มาจ้า เยอะๆ เอามือกินเลยเด้อ โอ้ยผักเหี่ยวมันแดดโพด มาพี่น้องมา
ผักมีหยังแน่ล่ะผักอะ
ผักมีถั่วพูมื้อนี้ผัก เครื่องเคียงมีถั่วพู ผักเดินใส่เนี่ยตอนแรกมันก็สดอยู่ดอกตอนนี้มันถึกแดดมันเหี่ยว ต้นหอม ผักซี่จ้ะ ใบหอมเปรย์ ผักกาด ผักกวางตุ้ง ผักสลัดค่ะ กินผักสลัดนี่ละก่อน นะแซ่บค่ะค่ะ ปลาหมึกห่อเลย โอ้ยแซ่บ ปลาเผ็ด พริก คำตาตี